ในปัจจุบันเสื้อผ้าเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน ซึ่งแต่ละคนมีสไตล์และความชอบที่แตกต่างกันไป ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผู้คนให้ความสำคัญกับการแต่งตัวมากขึ้น ทั้งในเรื่องการคุมโทนสีของเสื้อผ้า หรือบางคนก็ต้องการแต่งตัวเพื่อสร้างอัตลักษณ์ของตนเอง แต่ก็ยังมีกลุ่มคนจำนวนไม่น้อย ที่ยังไม่เข้าใจและต้องการแนวทางในการแต่งตัว Dainty Fashion คือแบรนด์ที่ให้คำแนะนำทางด้านแฟชั่น ให้คำปรึกษาและรับออกแบบเสื้อผ้าให้กับผู้คนที่สนใจ ซึ่งหากใครที่ไม่รู้จะเริ่มยังไง หรือควรแต่งตัวแบบไหน สามารถขอคำปรึกษาจากสไตลิสต์ได้โดยตรงในทันที ผ่านระบบแชทส่วนตัวของลูกค้าและสไตลิสต์ และเมื่อได้รูปแบบเสื้อผ้าที่ชอบหรือต้องการแล้ว ลูกค้าสามารถสั่งตัดหรือสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้าแบบที่ต้องการได้ รวมไปถึงมีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าแบบครบวงจร Dainty Fashion ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่สนใจหรือต้องการความช่วยเหลือ ในด้านแฟชั่นโดยตรงและอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าอย่างเต็มที่ Dainty Fashion จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนยุคใหม่ ที่จะมอบความรู้ด้านแฟชั่นให้กับลูกค้าแบบครบครัน Dainty Fashion คัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณ